ก็
สามขีด
ยายเขาเอาปลามาส่งหรือยัง
มาส่งแล้ว
ปลายังก็
ปลายอน
เออปลาย้อนไม่ใช่ปลาเซียมกิโลเท่าไหร่ก็
กิโลสองร้อย
โอ้เอายายจ่ายยังแล้วมันก็
ยัง เดี๋ยวรถ
ผู้ใดก็ยาย
เออ ตัดไล่
นี่ยายกำลัง
ปอกสับปะรด
ตอนนี้ช่วงช่วงนี้สับปะรดของยายมีบอปีนี้
ฮะ
ของยายไล่กันบอ สับปะรด
ขายตั้งนานแล้วตั้งแต่โลละสองบาทนู่น
อันนี้เรารับจ้างปอกโลเท่าไหร่ยายนี่
โลละ สิบบาท
โลละสิบบาทรับจ้างปอกโลละสิบบาทนะครับแต่ว่ากว่าจะได้อันนี้กิโลนี่ยายนี่อย่างงี้
อันนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงสิบมั้งเนี่ย
ห้าโล
เออ
ตื่นตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ตื่นตีสี่
<laughs> มันลูกอะไรยายปิดปิดเพลงนะยายสับปะรดของยายเนี่ยสับปะรดภูแลเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นภูแลนี่มันเป็นเป็นลูกเล็กนะเนี่ยรับจ้างปอกกิโลสิบบาทอย่างเงี้ยลูก
ตื่นตั้งตีสี่ เล็ก ลูกลูกเล็กนี่มันเสียมันสิแสบคนนิยมกิน
อร่อย อืม ช่วงนี้เขารอทุเรียนรอ อะไรมังคุดรอเงาะออกเนาะเขาก็เลยนิยมมากินในนี่กันเท่านี้ครับขายดีแต่ของของเราไม่มีสักทีอ่ะยายไม่เคยได้ป๊อกกับเขาสักที
ไม่ได้เคยได้ป๊อกเลยได้ได้เยอะกว่าเพื่อนสองบาท
อ่ะตอนนี้โลกี่บาทครับนี่
<laughs> อันนี้เดี๋ยวนี้โลสี่บาท
สี่บาทก็ยังถูกอยู่ดีแหละ
ก็ยัง
ปลูกปลูกแทบตายสี่บาทแต่ปอกเนี้ยสิบบาท โอ้งั้นรอปอกดีกว่ามั้ง
โอ้เราปอกกันเหนื่อยคือกันว่าจะได้
ฮะ
เนี่ยทั้งวันในตะกร้าเดียวนี่
เมื่อวานได้กี่ร้อย
หมู่บ้านในสองร้อย
<laughs>
ปอกทั้งวัน
เออ
ปอกตั้งแต่ตีสี่ถึงสี่โมง
ตีสี่ถึงสี่โมงเย็นได้เงินกี่บาท
สองร้อย
ห้อย หลังขดหลังแข็งไม่ใช่เดี๋ยวกลางวันมันจะร้อนด้วยนะนั่งอย่างเงี้ยกลางวันก็จะนั่งร้อนมาเปิดพัดลมอยู่นี่แหละนี่แต่ว่าดีอยู่อากาศดี
มันก็ยังดีก็ ก็มีงานทำ
มันดีก็อยู่เฉยๆเนาะ
จะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวสูตรได้กี่บาทยาย
เยอะซื้อแต่คนขยันคนทำเร็วคนก็ได้พุ่นละวันละสามสี่ร้อยอ่ะ
ก็ยังน้อยอยู่นะ
ยังน้อยอยู่
ไปไปกินปิ้งปลาบ่
นะ
เดี๋ยวปิ้งไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวยายตำอะไรไปกินดีไหมจะกินข้าวเช้าไหมเนี่ย
กินแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมจะไปปิ้งปลาแล้วเขาเรือเขาสิมกหม้อยาย
<laughs> นะ
ปลายอน
เอ่อ
มกหม้อบ่หรือปิ้งบ่
ปิ้งปิ้งมันสิแซ่บนะแม่ว่า
เดี๋ยวตำตำอย่างจักหน่อยเนาะ
มกแซ่บ ตำหยังล่ะตำหุ่งติ
ตำมะฮุ่งก็ได้เนาะยายตำมะฮุ่งปิ้งปลายอนนะครับอ่า
เดี๋ยวให้ลุงเด่นไปปิ้งปลาก่อน
มานะครับมาดูหน่อย
ครับครับครับ
นี่ปลายอนหากินยากเป็นปลาแม่น้ำกกนะครับ โอ้นี่มีแถมให้ด้วยเหรอมีสองถุงเลยเนี่ยโอ้มีแถมด้วยเหรอ นี่ครับปลายอนครับโอ้ เดี๋ยวอาจจะให้ยายทันแกงหน่อไม้ส้มนะแกงหน่อไม้ดองนะครับตอนเช้าเนี่ยแกงหน่อไม้ดองมีปลา ปลาหมอยักษ์อู้ทำไมเขาขายถูกจังเลยสองร้อยนี่ถูกเลยครับ ปลานี่ มันน่าจะกิโลสักสามร้อยนะหายากผมเคยไปหามากับ ทีมงานรอบก่อนปลานี้ปิ้งอร่อยมากครับมันมันกินได้ทั้งก้างเลยทำแดดเดียวก็ได้เดี๋ยวทำแดดเดียวที่เหลือทำแดดเดียวครับ โอ้เนี่ยสองร้อยบาทอ่ะ คิดผิดหรือเปล่าเดี๋ยวเขาเขาได้ดูในคลิปเขาจะขึ้นราคาผมนะเนี่ย นี่ครับสำหรับเมนูเราวันนี้ ปิ้งปลายอนนะปิ้งไฟอ่อนๆครับอาจจะตำส้มตำหน่อยหนึ่งหรือว่ายายทันว่ายายทันจะ แกงใส่หน่อไม้ดอง หน่อหน่อไม้ส้มจริงๆผมมี มีปลาหมอใหญ่อะนะอ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่องครัวลุงเด่น Family นะครับเศรษฐกิจไม่ดีนะรีวิวสินค้าให้ เอฟ ซี ทุกท่านฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะมีอันนี้เห็ดบ้านกันนิกานะครับอ่าเพจ เห็ดบ้านกันนิกาเนี่ยส่ง นี่มาให้เดี๋ยวให้ดู หัวเชื้อเห็ดเห็ดห้าหัวเชื้อเห็ดเห็ดตับเต่าครับส่งมาให้ฟรีเดี๋ยวบ้านใหม่ที่เรา นี่เดี๋ยวเราจะไปลองไปลองไปใช้ดูนะครับเป็น ต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลย ครับหัวเชื้อเห็ดตับเต่าโอ้มีหัวเชื้อเห็ดโคนครับ มีหัวเชื้อเห็ดโคนเห็ดหัวเชื้อเห็ดตับเต่าครับนี่ นี่ครับอุ้ยอุ้ยนี่ สามขวดนี่ เดี๋ยวเราจะดูมันมีวิธีด้วยวิธีการหว่านปรุงเขาครับ เห็ดเพาะเห็ดตับเต่าเห็ดโคน ไม้ยูคาขี้เหล็กบ้านแคกระถินขนุนมะม่วงมะกอกน้ำส้ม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 โอมะนาวลิ้นจี่ลำไย ว่าเกียงหางนกยุงฝรั่งยางสนเป็นต้นนี่ ครับถ้าเพื่อนๆสั่งไปก็สนใจเข้าไปทักไปดูได้นะครับอยากจะเรามีสวนนะเรามีแบบ อยากจะได้เอ่อแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ทดสอบนะก็จะทดสอบปีนี้นะครับปีหน้าจะได้กินไม่ได้กินรอดูนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับที่เพจ กันนิกาเห็ดโคนหรือเปล่าเมื่อกี้ บ้านเห็ดโคนกันนิกานะครับก็ไปดูได้เดี๋ยวอาจจะเอาไปตรงใต้ต้นลิ้นจี่พันค่อมต้นเล็กๆนะครับหรือว่าที่สวนผมใต้ต้นมะม่วงบางจุดเนี่ยมันมันมันสามารถไปหว่านได้นะครับ นี่ เขาก็จะมีวิธี เอ่อ รดน้ำ นะมีมีมีใช้เวลา เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมีให้เพื่อนๆอ่านเพื่อนๆถ้าสั่งมาก็ ลองเอาไป ได้ถ้าพื้นที่บ้านใครมีพื้นที่แบบ มีสวนมีต้นมะม่วงมีต้นแคป่ามีอะไรนี้ก็เอาไป รดมันมีวิธีทำอยู่นะครับก็ดูหน้าตาของ ปลายอนนะฮะนะครับ
ตัวใหญ่ๆไปปิ้งครับนี่นี่นี่นอกจากจะมีปลายอนแล้วนี่ครับนี่คือปลาหวานนะครับนี่ ตัวนี้ยิ่งอร่อยมากครับตัวนี้ยิ่งแพงกว่านะครับนี่ปลาหวานนี่มันติดมาด้วยหนึ่งตัวครับนี่เป็นปลาหวานครับนี่เอาปิ้งเลยครับ หาตัวใหญ่ๆเนาะนี่ หาตัวใหญ่ไปปิ้งดีตัวที่เหลือเนี่ยเดียวทำแดดเดียวครับ นี่ครับปลายอน ปิ้งกินกับตำมะละกอ ตำแตงตำถั่วแซ่บครับ ครับตัวใหญ่ไปครับ
หนึ่งกิโลได้เยี่ยมกันครับนี่หาแต่ตัวใหญ่ๆเอามาปิ้งนี่ครับไม่ต้องใส่อะไรมากมายครับ เกลืออย่างเดียวพอครับมันก็จะหวานปลาแล้วก็ สดๆนะครับ มันก็จะหวานปลาแล้วก็เค็มแต่เกลือพอครับ
ไฟนี่ต้องใส่ขี้เถ้าเยอะๆนะครับอย่าไฟแรงเด็ดขาดปลาพวกนี้นี่มันมันมากครับนี่ต้องไฟแบบขี้เถ้าขี้เถ้าแบบนี้ครับ
โอ้ยายแกงใส่ปลาสลิดบ่ยายแกงหน่อส้มมา
หืมบ่แกงหน่อไม้แหม่บ่ต้องใส่ปลาหยัง
อ๋อแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้สดเหรอ
เอาไม่สดแหม
อ๋อยายจะแกงหน่อไม้ด้วยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเตาแก๊สให้ นี่ครัวยายทัน Family หรือเปล่าเนี่ยวันนี้ครัวยายทันจัดเต็มครับ
ยายจะมาแกงหน่อไม้
คั้นแบบทำแบบสดๆเลยยายเนาะนี่ใบย่านางนะครับนี่มีปลาร้ามีข้าวเบียร์ พริก ชะอมโอ้อะไรเนี่ยใบแมงลักครับมีเห็ด เห็ดหูหนูมีหน่อไม้สดๆครับ คุณ สดฮ้อนๆนะครับมีตำมะฮุงพ่อมพี่น้องกับปิ้งปลาเนาะป้าโถครับเช้านี้ สุดยอดอลังการเมนูครับ ดูแล้วมันดูปลาเนาะครับโอ้โหเดือดปุดๆปัดๆนะครับปิ้งหอมๆนะพี่น้องดู นี่ครับโอ้ตรงนั้นมีไข่ด้วยเนี่ยตรงนี้มีไข่ด้วยเห็นไหมโอ้ยนี่ครับดู สีสันครับนี่ เดือดเดือดกำลังพอดีพอดีครับไฟต้องขี้เถ้าขี้เถ้าหน่อย มันจะหอม ฝั่งนี้ดู กำลังเดือดตุบๆอย่างนี้ครับ กินกับตัวหนึ่งกินข้าวได้คำหนึ่งนะครับเนี่ยสิบตัวเอ้ยห้าตัวนี่ก็อิ่มนะครับ นี่ครับย่างหน่อยหนึ่งเดี๋ยวย่างยังเหลือเยอะอยู่นะครับเนี่ย ยังเหลือเยอะอยู่ นี่ครับย่างไปเรื่อยๆโอ้ตัวนี้เหลืองทองเลยครับดูนี่ ปลาสดๆนี่ครับปิ้งมาเหมาะครับนะปลาเราก็สุกแล้วครับ ยายก็จะแกงนอแล้วพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้สดครับ ข้นๆเนาะใส่ข้าวเบียร์ใส่ ใบยะนางครับน้ำซุปมีหอมหวานนะครับเดี๋ยวใส่เห็ดใส่น้ำปลาร้าใส่ชะอม ใส่พริกเผา ตำส้มตำใส่โอ้ แซ่บครับเห็ดดู ใส่เห็ดหลายๆครับ ปุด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 กินข้าวเช้านี่ครับสดฮ้อนๆนะครับนี่ เบิงพี่น้องเบิงดูความสีสัน แกงหน่อเสร็จยายจะ ตำบักฮุงแล้วครับตำบักฮุงใส่น้ำผึ้งเดือนห้าครับ <laughs> แทนน้ำตาลว่ะ จะทานสูตรใหม่ครับนี่
ยายชอบเอาน้ำผึ้งใส่แค่น้ำ
ใส่น้ำผึ้งเดือนห้าของแท้เลยครับ น้ำผึ้งเดือนห้ายังมีอยู่นะครับสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ลุงเด่นมาได้นะครับเหลือไม่กี่ขวดนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง นะครับน้ำผึ้งป่าเดือนแท้น้ำผึ้งป่าเดือนห้าของแท้ครับช่วงนี้เหนียวข้นอร่อยมาก โอ้ตำบักหุ่ง เนาะกินกับปิ้งปลายอนเนาะโอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องเบิ้ง อืมนี่ โกลงโกเลงโกลงโกเลงครับ โอ้น้ำลายแตกแล้วครับเนี่ย ใส่ได้ยังยายน้ำผึ้ง อืมใส่นิดหน่อยเนาะใส่หนึ่งช้อนชาสองช้อนชานะครับ ให้มันหวานพอดีตามด้วยปลาร้านัวๆครับ
โอ้ปิ้งปลาก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปตั้งโต๊ะกินข้าวด้วยกันเลยครับวันนี้ แกงหน่อไม้ก็เสร็จแล้วครับปองคุณกับน้องฝ้ายสงสัยจะไม่จะไม่กินข้าวเช้าปองคุณกินอะไรไม่รู้
เรียบร้อยแล้ว
ดูการ์ตูนอยู่ดูหนังในบ้านครับนี่โอ้ ลุงเด่นไม่รอแล้วดูปิ้งปลายอนครับ ฮ้อนๆใหม่ๆเนาะแกงหน่อไม้ โอ้ยยายตักถ้วยใหญ่เลยครับสดกันเต็มที่อืม ปอดไม่มีเลือดจะบอกวันนี้ <laughs> ไม่มีเลือดนะครับตั้งกล้องชิมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ทีมงานในบ้านเขาไม่ค่อยกินข้าวเช้าปองคุณกินอยู่กินก็แป๊บเดียว ดูการ์ตูนดูอะไรไม่รู้ตามภาษาไปครับวันนี้กินกันอย่างนี้ก่อนโอ้ยแกงนอครับ เนี่ยสดฮ้อนๆอย่างนี้ครับดู อู้พี่น้องเอ้ยมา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 กินข้าวกันครับ ของดีของเด็ดเลยครับวันนี้ครัวใจทัน Family ครับหิวข้าวมากเลย <laughs> ปลายอนเกือบหมดฤดูกาลแล้วนะครับปีนี้สำหรับ ปลายอนโดยไปเอาจ้อนกันเลย
นี่เด้
มาบอกอ๋อ
คนที่สั่ง
มาโอ้ เกือบหมดฤดูกาลของโอ้ดูใหญ่หนึ่งเข้านี่ครับกระติกใหญ่อย่างนี้เลยหมดทุกวันนะ <laughs> มี โอ้เขาฮ้อนๆเลยครับดู เนี่ยฮ้อนๆเลย โอ้น้ำลาย น้ำลายแตก ปิ้งปลา กินได้ทั้งก้างเลยครับ เค็มๆมันๆตำมะละกอตำมะฮุ่ง
มาเด้อมากินข้าวน้ำยายท่านเด้อ
อืมครับ ตำมะตำมะฮุ่งใส่บะกอก ใส่ปูนาแซ่บๆ นี่กินอะไรลูก อืม ปลาตัวแซ่บยายป่า เดี๋ยวก็แบ่งให้ยายทวด อืมคำหนึ่งข้าวอย่างนี้เลยครับ อืม หากินยากนะปลาเนี่ยครับ
หากินยาก
ปีนี้มันยิ่งแรง ครับ
มีไข่นี่
กั้ง อ่ะ อืมอร่อยมาก เขาเขาเหลือปลาหมูปลาเนี่ย
ฮะ
เขาเหลืออีกไหมที่บ้านอ่ะ
นั่นมันเหลือหรอถ้าลุงเด่นบ่สั่งเขาบ่ไว้ให้เด่น
เขาโพสต์ลงในขาย มันมีในชุมชนเนี่ยครับมันมีกลุ่มกลุ่มชื่อหมู่บ้านในเพจ
ว่า ว่าว่าลุงเด่นสั่งว่าซั่นเด้ เขาเอาไว้ให้
มันสั่งตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนอ่ะสามทุ่มอ่ะ อืมกันนอนครับ แซ่บพี่น้องอืม อา <coughs> หารบ้านๆเรา อืมแกงนอสดแกงนอครับมีแฮง อืมแซ่บ
ฉีกบ่
อืมเอาเอา
เออเออเออ
ยายมาได้สดแต่มาหุ้ง นั่นอยู่ <laughs> ยาย ยายมาหอดแต่มาหุ้ง
มามา
มากินปิ้งปลาเลยอ่ะยายใช่ปะ
นั่ง กินปิ้งปลาของชอบ ของชอบน้องไฟ ไปเอาไปนั่ง
น้องคือว่านางข้างใน
นั่งหันรถ
นั่งรถ นี่
สวัสดีกล้องด้วย
สวัสดีค่ะ บ่คือบ่เห็นในอุ้งไรมือละ
ฮะ
คือบ่เห็นหมักอุ้งวะ
เดี๋ยวนั่งมันนี่ละ
จ้าจ้าลูก
มาเรียกไปก่อนเรียกไปก่อน เฮ้ยเจอแม่มา
เออเออจังสิเออ
อ่าแบ่งให้ลีด้วยอ่ะลีมาอยู่ข้างหลังนี่
มาเรียกเจอแม่มา
น้ำที่บ่ได้
นี่นี่ไง
ตัวนี้เป็นเด็ก วี ไอ พี หน่อย
บ่ได้แกงหน่อไม้
มันก็ไม่ค่อยสบาย
แซ่บเลย
สั่งบักฮุงตะสาเถอะ
ปิ้งปลาเนี่ย มันเข้ากัน
มึงบาตรงข้างเขาขอให้
จำหุ้งใส่น้ำผึ้งนี่เสียป่ะ
ฮะ <laughs> สูตรไหน
สูตรยายท่านนี่แหละเพราะว่ายายท่านไม่อยากกินน้ำตาลยายท่านเป็นเบาหวาน
อู้
<laughs> เลยกิน เลยกินน้ำผึ้งแทน
ช้อนใครช้อนมัน
ดีแล้ว
อืมอืม อืม
เหม็นกับไล่หลาย
นั่นนี่นะ
อืม
กาวดักครับ จะไปเอาเดี๋ยวผมไปเอาก็ได้
นั่นอยู่หลังตู้
อืมแซ่บ มันดีเนาะ
โอ้ยนี่เนาะ
นี่ต้อยออกซะเนี่ยไปกับของคน
อ๋อเหรอ
กับต่างไงกล้อง เอาแล้วก้างคำขอยาย กาวดักแมลงวันที่แม่สายมีขาย
ดีนั่งดีๆก่อนลูก ไม่เอาไม่เอา
มาเรียกลงไปลงไปเอาลงไปก่อนห้ามห้ามแมวมังกรกินข้าวไปไปไป
โอ้ย ทำได้เลย
เอาก้างคำคอยายไอ้รับพี่น้องเลย กินข้าวกำลังลำ กินข้าวเหนียวลงไปยาย อืมเหมาะขนาดเลย อืมแกงหน่อไม้เนี่ยสดเหมาะ
ไอ้คุณไปไหนไอ้คุณเพื่อไปเห็น มาหาแม่บ่
อืมบ่อยู่ตรงนี้
มันนอนอยู่นั่นน่ะมันกินกินอะไรไม่รู้มันก็นอนอยู่ที่โซฟาน่ะมันไม่มันไม่ค่อยสบายครับลูก เฮ้ยไปหอมลงไป ไป ไป มากินข้าวบ้านยาย แมวมันอยู่บ้านยายหลายตัว
แม่อยู่ใส่ก็อยู่หันแล้ว ไอ้นั่นก็ได้
ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาบ่นละ
ปลาเนี่ยน้ำกลางมันแหลมเลยนี่
อืม
อืม
ปลาแดกเลยสิเฮียใส่
ต้องใส่ดีๆ
โอ้แซ่บหลายครับตำบักหุ่งวันนี้
บ่มีปลาแดกปลาคอแต่ว่า
ใส่น้ำผึ้งเด้อลุงเด่นบัน
นั่นแหละฮะ
แต่อย่าใส่เยอะเด้
เนาะ หวานแบบ
บ่แม่นถ้าใส่เยอะว่ากับ บ่นี่ ใส่จักซ้อนสองซ้อนแล้วก็ ถ้าพูดมากนะ
ตำมะละกอ ใส่น้ำผึ้งเดือนห้าครับ มันรสชาติได้นะ
อืมแกงเฮ็ดเอาแกงน้ำแม่นะ
ธรรมชาติธรรมชาติใส่ทับผสมกับธรรมชาติครับ
สุดยอดเลย กลางปากข้อยาย ใส่บ่ดีบ่ได้เลย น้ำมันแหลมปลา
อะไร
น้ำมันแหลมมาสั่น กล้ามมันคม
เนื้อปลามันหวานๆอืม อืม ปลานี่ใช่ป่ะมีเงินเราจะหากินได้อย่างเดียวนะ ยิ่งทางเหนือนี่หายาก ถ้าไม่เป็นเซียนหาปลาจริงๆเนี่ย ยากครับ คนเหนือนี่ยิ่งหา
ปลาไข่นั่นนะเนาะ
หากินยาก
ไข่ทุกปีเลย
บ้านเฮากับต้องมันต้องอยู่ในน้ำกกครับบ้านเฮาบ้านทางบ้านผมมันเป็นน้ำบงแม่น้ำบง
แม่ของเขา
น้ำบงจะไม่มี มันต้องอยู่น้ำกกน้ำโขงครับ เนี่ยไข่เนี่ย ไข่แล้วเนี่ย กลางแหลมปลาไข่เกือบทุกตัวครับ
หนามันเหรอเด้อ เริ่มจะหนา
นาว่าใคร
เขายังเขายังไม่ปิดเนี่ย
ฝนที่ตกแล้ว
เขายังไม่ปิดนะกรมประมง แต่ปลา ปลาน้ำโขงมันเกี่ยวกับว่ามันไข่ทั้งปี มันไข่จนทั้งปีครับ วิ่งปลาบ่อโยชิเนี่ยไข่ทั้งปี ปลาบ่อโยชิเนี่ยไข่ทั้งปีเลย มันได้กินหญ้าเนเปีย
ญี่ปุ่นดอกมาไม่เหรอ
นี่แหละ ปลานี่มันมาจากน้ำโขงถึง มันท่วมน้ำขึ้นมาไข่
นะ
อืม
มันเข้ามันมาน้ำโขงเลยเนาะ
อืม มันท่วมน้ำขึ้นมาคือว่างไข่
ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเนี่ย ห่างไปประมาณสักสามสิบโล ถึงน้ำโขงนะครับ
ว่างได้ที่ว่า
นั่นละ
แซ่บ แซ่บป่าป่าย้อน ก็ยังเองก็
แม่แอะ
ก็จะแอะ
เอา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 
นักล่าปลาปลากดไปแล้วครับ ปีนี้น้ำบ่ท่วมมาได้กินปลากดแกเลย <laughs> นี่ก็ชอบกินปูนา
อืม
ดอง ข้าวอร่อยมากเลยวันนี้
พวกนี้ก็เข้มใช่ปะ
ปูนี่มันปูนี่มันต้องตำใส่ส้มตำมันจั่งสิพอดีมันมากินจั่งซี้เลยมันเค็มแล้วเนาะดอง ดองใส่น้ำปลา
ดองน้ำปลาตามหน่อไม้ด้วยนะ
อ้ายเข้มอื้อหือ
มันต้องตำใส่
ดองน้ำปลาตามหน่อไม้ด้วย
ลิวันนี้จุน วุ่นวายไป ตรงนี้
อืมปลาหวาน ครับ กับตำมะฮุ่งกับแกงหน่อไม้กับปิ้งปลา
หืม มันโกล่ะ
แกงหน่อไม้ก็มันบ่อึดดอกแต่ว่ามันก็ได้กินยากอยู่เดะโดนโดนจั่งได้กิน
เอายายพันธุ์ว่าสิขุดมาให้สองสามนอนนี่ล่ะนอนไข่จั่ว ได้กินมาปุ๊บ
เจะผ่านแกกินแซ่บเด่น มอนอย่างแกซัดหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ยจะกิน
แกงที่หม้อใหญ่ๆเนี่ยกินคนละถ้วยไปเลย อร่อย หม้อใครหม้อมันนะครับสดกินถ้วยไข่ถ้วยมันกินแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลย
อืมอืมไข่
นี่ก็ตัวนี้ไข่
นั่นนายเขากับปิดหนาหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ปิดแล้ว แล้วอีกหน่อยมันก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวก็น้ำท่วมน้ำอะไรไปเดี๋ยวก็น้ำหลาก ไข่เต็มต้อง ไข่มาบดเท่านี้เอง น้องอ้อยเอาขนุนมาฝาก น้องอ้อยเอาเม่นมาฝากสามตัว
แกงก็แซ่บเด้อ
น้อยแกงขนุนไหมใส่กระดูกหมูอ่อนเนาะหรือว่าทำตำขนุน
อืม อืม
เค็มไหมก็เป็นไต แต่เอาใส่กับตำส้มตำเนี่ยอร่อย
อยากดูดขาญี่ปุ่น
หักออกตัวหักจั่งซี้ตัว อยู่ที่ถูก
มันเค็ม
เอาเข้าใส่หลายๆตัว
ยังง่ายเนาะ ปูนาตัวเดียวก็
นั่น
อิ่มละ
มันบ่ออก มันเบาละ อืม ไม่กินหน่อยอยาก
สดแกงหน่อไม้นี่แซ่บ ใส่ย่านาง
คือบ่มีผู้ใดกินผักอันนั้น
ข้าวขานะ
อืม
อืม
ลุงเด่นคือบ่
ตำหุ่งก็จะอะไรวะ
มีกิน
นวดประกอบ
ปกตินี่ผมอยู่ คนเดียวนะลวก ตำน้ำพริกปลาร้านะรับมีชะอมมาลวกเป็นมัดนะกินคนเดียวเป็นมัดนะครับ มะ
กินหลายๆ
วิตามินเอสูง อืม ไข่ทุกตัว
อืม ยายผันคือบางอย่างมากเลยวะ
แซ่บ
อืม
อ่ะกินเป็นกันไปยาวๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับก็ แซ่บมาก มีโอกาสเห็นได้มาเวียงเชียงรุ่งโควงโควิดหายดีๆเรามาชิมฝีมือจะทานเด้อ แกงหน่อไม้กับตำมะฮุงแซ่บอีหลีแท้ครับ ไม่ต้องใส่เครื่องเยอะไม่ต้องไปใส่นั่นใส่นี่แบบเยอะตำแบบบ้านๆอย่างเงี้ย ก็ปียาก ไปกินมาหลายที่อันนี้อันนี้แจ่ม
เอาอีปูออกไป
ครับ
อืม
ปิ้งปลากับแซ่บๆเนาะ
ที่ปลา
ก็ อ๋อเดี๋ยว จะเอาน้ำไปหวานอยู่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะเอา อะไรนะ หัวเสือเห็ดห้า ไปหว่านใต้ต้นลิ้นจี่เนี่ยหรือต้นมะม่วงที่สวนกันได้จะได้ใหญ่ๆเนาะไม่ได้พ่นยาอย่างเนาะ ครับ
ต้นจีนตัดมันก่อนตัดมันลง
อืม
ว่ามากมันสิเกิดอยู่อั่น อันนั่นน่ะต้นมะกอกน้ำน่ะเอาไปใส่ไว้เลย
อืมครับ
ไม่ใส่ต้นมะกอกนั่น
ขอบคุณนะครับเพจเพจเห็ดกนิกา
เกิดอยู่อันนั่นน่ะ
โอ้ยมันก็ใส่แหน
นะครับ
<laughs> ข้าเจ้ามันเหรอ
อ๋ออยู่นั่นแหม ก็ผู้สารป้าขันแหมที่ของเฮาอยู่นั่นแหมสองสามต้นอยู่หั่น
หรือไผ
อืม ต้องตัดต้องไปตัดหญ้าห้ามเขาพ่นยานะ
อืม
มันได้มันจะมันจะสวน
อ้าวพ่นใหญ่บ้างเขาก็พ่นคือเก่าล่ะ เขาพ่นมันอายถือ
อืม
ลี
เดี๋ยวคนที่ฝั่งบ้านนะครับขอบคุณเห็ดกันนิกานะครับ
มานี่มานี่มานี่แม่เจ้าให้
ส่งหัวเชื่อมให้เรา
มานี่แม่เจ้าให้
ไปจับมันทำไมอ่ะ
ฮะ
อิ่มไหมวะ
อิ่มแล้ว
ไปแล้วนะครับงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวคลิปนี้ขอบคุณยายทันเนอร์ให้นักกินแซ่บๆไม่กินนะ
อืม
ครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
จ้า
แซ่บๆครับ
เอาลูกเอา